รักรับผมน,นะรักพี่นายที่สุดแล้วแพทให้แพทพดูด้วยนะฮะทำไมจะย,แ,ลยละแต่ตอนนี้ปวดเข่าพี่นายช่วงนี้สําหรับใครปวดเข่าข้อเข่าเสือ่อมมีปัญหาเรื่องข้อเข่ากระเด็นแล้วกระดูกมันลัานกระดูกมันดังวันนี้เรามีคนที่บอกได้เลยว่าเจอปัญหานี้แล้วก็แก้ไขยังตรงจุด<ช>นะะวันนี้เราอยู่กับคุณส้มปริยานันค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้โห คือต้องเล่าฟังแบบนี้ค่ะสมัยก่อนเนี่ยทำงานนะคะใส่ส้นสูง5นิ้วค่ะพี่นานพี่ปอขาส้นแหลมด้วยนะทำงานสู้ตาย10กว่าปีแล้วก็ทํางานแบบพี่ๆนั่นแหละค่ะแต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมด้วยความที่โชคร้ายค่ะพี่ปอคือเกิดดูสาวอยู่ยนะ นั่ดูเด็กอยู่เลยนะมีปัญหาเรื่องเข่าแล้วก็อย่างที่บอกว่าเราเป็นคนโชคร้ายก็คือเกิดอุบัติเหตุสองครั้งปี6 3เนี่ยใส่เฟือกทางด้านซ้ายเดี๋ยวมีภาพให้ดูแล้วก็ปี64นะคะใส่เฟือกทางด้านขวาแต่ว่าอันนั้นเนี่ยกระดูกหักพี่แล้วก็คือนอนไม่ได้ทรมานมันจีจๆตลอดใครที่เคยล้มเกิดอุบัติเหตุจะรู้เลยว่ามันค่อนข้างทรมานมากๆที่นี้โอเคเราก็เข้าสู่กระบวนการในการรักษานี่เห็นเฟือกแล้วสะเทือนใจมากคือไม่อยากใส่อีกแล้วอะค่ะคุณผู้ชมคุณหมอเขาบอกว่าผ่ันมันอึดอัดมันจะ จี๊ดจีคือร้องไห้ตลอดนะคะจนกว่าที่จะดีขึ้นนะคะแต่ทีนี้อโอเควันนี้ดีขึ้นก็เลยมาพูดได้เข้าสู่กระบวนการในการรักษาคุณหมอก็บอกต้องเอ็กซเลย์นะต้องทานยาแต่ส้มแผลยาแพ้ทุกชนิดที่คุณหมอให้เราก็เลยโอเคไม่เป็นไร,ไรคุณหมอบอกว่าเลิกกินยาแต่ต้องหาตัวที่ทําให้ส้มเนี่ยสามารถฟื้นตัวได้ไวเราก็อย่างหนึ่งว่าเราต้องกลับมาเดินได้อะไรบ้างที่จะช่วยในการบํารุงพวก ข้อแล้วก็กระดูกร่างดอยููว่าคอลลาเจนหรือเปล่าหรือว่าเป็นงาดําหรือเปล่าแต่ว่าอย่างคอลลาเจนพูดตรงๆว่ามันหานยากส่วนใหญ่ที่เจอก็คือค้าวบางคนแพ้มีน้ําตาลแล้วก็แป้งด้วยส่วนตัวคือสิว่าน่าจะเป็นงาดําที่ลงตัวมากกว่างาดำก็อเคเยอะงาดำเนี่ยนะคะคุณผู้ชมถ้าเราทานเป็นประจำเนี่ยจะมีส่วนช่วยในการบํารุงข้อแล้วก็กระดูกค่ะซึ่งมีแคลเซียมมากกว่านมวัวทั่วไปถึง8เท่าอันนี้ตรงจุดกับส้มมากกว่าแล้วส้มเนี่ยอยากฟื้นตัวไวอยากกลับมาเดินได้เหมือนเดิมซึ่งต้องบ บอกแบบนี้ว่าโชคดีค่ะคือพี่ที่ ASM เขาก็แนะนำว่าเฮ้ยเขาอยากทานงาดำเนี่ยมีตัวหนึ่งก็คือ,อไวตาเนเจพลัสน้ำมันงาดำผสมน้ำมันงาขี้หมอนนะคะนนเป็นให้เป็นสินค้าคุณภาพของ r s m l l แล้วจะบอกเลยว่าตัวนี้ค่ะไวตางาดำเนี่ยทีมวิจัยของเขาระดับโลกเลยนะคะมีการคิดโคน้นพัฒนาวิจัยที่ต้องบอกว่าทุกขั้นตอนเขาแบบคือพรีเมียมมากๆค่ะคุณผู้ชมที่สำคัญ และคุณผู้ชมได้ดูแบบนี้นะคะอันนี้ค่ะคือ1เม็ดซอฟเจลที่คุณผู้ชมเห็นนะคะใช้เทคโนโลยีในการสกัดเย็นแบบเข้มข้นเลยค่ะและคงคุณค่าสารสกัดเอาไว้อย่างครบถ้วนเลยนะคะเชื่อไหมว่า1ซอฟเจลเล็กๆแบบนี้ที่ทานง่ายๆแบบนี้คุณผู้ชมที่เห็นอยู่เทียบเท่ากับการทานงาดําสดๆถึง3กิโลคือมันสกัดมาเป็นมันเป็นแบบใช่แล้วที่สำคัญถ้าคุณต้องทานแบบทั่วไปคือคุณต้องทานน้ำมันงาดำเนี่ยถึง6เม็ดคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่เอ่า จะเล่าแบบนี้ว่าส่วนตัวเนี่ยนะคะเวลาทานเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหแบบรู้สึกแฮปปี้มากประมาณ2อาทิตย์นะก็ถอดฝึกแล้วค่ะพี่ๆแล้วก็กลับมาเดินได้เหมือนเดิมคุณขาดิฉันเสร็จสูงส่งได้เหมือนเดิมค่ะ2นิ้วขึ้นไปเดินสู้ตายเหมือนเดิมอันนี้ไม่ต้องกวลแล้วจริงใช่ค่ะคือจริงๆแล้ววันเนี้ยพอเรารู้สึกว่าเราเดินได้แฮปปี้พวกการปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกเส้นเอ็นต่างๆมันหายใช่ไหมก็เลยอยากมาเป็นตัวแทนของคนที่เคยเกิดอุบัติเหตุนะคะเล่าแบบนี้เลยแล้วก็อยากจะบอกโปร โปรโมชั่นอย่าไร้โปรแล้วเพราะว<ช>่าได้ยินแบบนี้แล้วนาเนี่ยบอกเลยว่านาอยากได้มากเพราะตัวนี้ทานดีมากทุกคนพูดทุกคนการันตีข<ช>อโปรแรงๆหน่อยค่ะส้มกินแล้วแล้วที่บ้านพอพอกินดีใช่ไหมทีนี้ทางบ้านกินหมดเลยค่ะ,ะวันนี้โปรโมชั่นนะคะสําหรับผลิตภัณฑ์ข่าวไวตาเนร์พลสน้ำมันงาดําผสมน้ำมันงา,นงานขี้มอนนะคะซื้อ2กระปุกแถมฟรีอีก1กระปุกปกติเนี่ยสองพบาทวันนี้ราคานี้ราคาเดียวได้3กระปุกนะ990บาท990บาท แบงค์พันธ์มีตังทอนนะคะแต่ว่าขอจํากัดเพราะตอนนี้เชื่อว่าสายต้องโทรเข้ามาแล้วให้เฉพาะแค่300เซ็ตเท่านั้นโทรมาเลยตอนนี้ค่ะ RSM1781 นะคะยาม RSM1781 ค่ะส่งฟรีถึงหน้าบ้านแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยใช่ค่ะสำหรับใครยังไม<ผ>่โทรนะรีทรเลยเพราะว<ห>่านาเองเคยสั่ง RSM บริการดีมากโทรไปปุ๊บนะมีคนรับแล้วก็เราก็สั่งได้เลย<ช>แล้วเขาจะอธิบายรายละเอียดแล้วคือเป็นสูตรธรรมชาติด<ช>้วยนะสัจกัดทั้งหมดธรรมชาติหมดแล้ววิธีทานยังไงบ้างวิธีทานก็คือวลาหนึ่งเม็ดเท่านั้น นะคะหลังอาหารมื้อไหนก็ได้เป็นเม็ดแบบซอฟ์เจลทานง่ายย่อยง่ายค่ะคุณผู้ชมก็คือเหมาะสําหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยเรากินอะไรแล้วแบบมันไม่ค่อยดูดซึมอันนี้เป็นซอฟ์เจลจากพืชนะคะคุณผู้ชมคือปลอดภัยแน่นอนใครที่มีโรคประจําตัวคุณสามารถทานได้เลยค่ะย่อยง่ายเหมาะสําหรับผู้สูงอายุที่แบบโอ้ยร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงทานบางทานเจนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเล่าให้ฟังเราส่วนผสมหลักๆค่ะคุณผู้ชมก็จะมีทั้งน้ํามันงาขี้มอนนะคะแล้วก็มีน้ํามันสาหร่ายด้วยนะคะรวมถึงน้ํามันงาดําทั้ง งหมดนี้ก็จะมีส่วนช่วยย้ำอีกรอบเรื่องของกระดูกเส้นเอ็นข้อต่อนะคะปวดข้อปวดเข่าช่วยหมดเลยค่ะ